ดวงประจำวันเกิดช่วงนี้ควรระวังช่วงสงกรานต์หมอปลายพรายกระซิบหมอปลายพรายกระซิบได้ให้คำทำนายเกี่ยวกับดวงชะตาของผู้ที่เกิดในแต่ละวันช่วงสงกรานต์ ดังนี้ วันจันทร์ ระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานหลีกเลี่ยงการพูดถึงบุคคลที่สามและควรระวังการกลับมาของคนรักเก่า วันอังคาร ระวังปัญหาเกี่ยวกับสายตา โดยเฉพาะผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์ความรักอาจมีความวุ่นวายควรคบเป็นเพื่อนก่อนตัดสินใจ วันพุธ กลางวันเศร้าเจ้านายจะเมตตาแต่ควรผูกมิตรกับเพื่อนร่วมงานเพื่อความสำเร็จ วันพุธ กลางคืนเศร้าแนะนำให้ไหว้พระราหู และพระพรหมการเงินจะดีขึ้นแต่ควรระวังเรื่องความรักที่อาจมีคนเข้ามาหลายคน วันพฤหัสบดี งานค่อนข้างดีแต่ระวังคนมาขัดขวางในเรื่องตำแหน่ง และการเงินแนะนำให้ไหว้เจ้าที่ที่ทำงาน วันศุกร์ มีเรื่องงานและครอบครัวให้หนักใจควรกระจายงานให้ผู้อื่นบ้างอาจเสียเงินเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ วันเสาร์ ระวังการถูกแย่งซีน หรือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ควรปล่อยปลาเพื่อแก้เคล็ด วันอาทิตย์ การงานดีมากแต่ควรระวังการพูดจาอย่าแข่งใคร เพราะอาจเป็นจริงได้ นอกจากนี้หมอปลายังเตือนว่า ในช่วงสงกรานต์นี้ควรระวังเหตุการณ์น้ำท่วม และไฟไหม้โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีตึกสูง สี่ถึงห้า ชั้น และพื้นที่ใต้ทางด่วน